ดูความน่ารักของชายใหญ่ ในขณะนี้ชายใหญ่ของเราโอ้แม่เจ้า <coughs> ส่วนชายเล็กของเรานะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับดูชายเล็กของเรา ชายเล็กอยู่ที่ห้วยขาแข้ง <laughs> ชายเล็กก็แข็งแรงขึ้นนะส่วนชายใหญ่ก็ไม่ธรรมดา นะใครเห็นก็รักนี่คือ ช้างแฝดนะสุดน่ารักจริงๆนะครับนะชายใหญ่ก็นะตัวตึง แห่งอโยธยาเลยนะครับนะ ส่วนหญิงเล็กก็ ยังอ้อนแม่อยู่นั่นแหละนะนานนานมาแล้วหญิงเล็กมาแล้วจะจะดื่มจะดื่มจะดื่ม ไม่รู้หญิงเล็กเขาเล่นอะไรอยู่นะ นะครับหญิงเล็กกับชายใหญ่ชายใหญ่ครับ ชายใหญ่เขาก็เล่นของเขาอยู่งั้นแหละนะฮะหญิงเล็กก็เล่นอยู่ นะครับดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้รับประกันเลยว่าสัญญาณจะชัดแจ๋วแน่นอน นะครับวันนี้เราก็พยายามทำทุกวิถีทางนะ อยากให้ทุกคนดูแบบชัดๆนะครับเออเราก็ ทำทุกอย่างอะนะครับเออเน็ตไม่ดีเน็ตเราก็เปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนเปลี่ยนจน นะ เท่าไหร่เท่ากันนะหมดไปเท่าไหร่เท่ากันแล้วนะ เออ หมดเท่าไหร่เท่ากันวันนี้ก็ขอบคุณคุณแสงที่นำกับข้าวกับปลามาให้นะน้ำพริกกะปินี่ของชอบเลย ไม่รู้ข้าวเสียหรือยังนะแล้วก็ อาจจะมี พี่แขกนะมาเลี้ยงข้าวอีกนะครับแล้วมี เอฟ ซี วันนี้จาก จากเอ่อไหนอะปทุมหรือยังไงไม่รู้นะ ขอโทษขอโทษลืม เอาขนมมาต้มมาให้อีกนะครับแล้วก็อ่า ที่อะไรที่มาจากจันทร์อีกนะครับอ่ะต้องขอบพระคุณด้วยขอบพระคุณ นะครับน้าแสงก็ดูทุกวันเลยนะ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่ เอ่อให้ความเมตตาแล้วก็มาติดตามน้องแฝดกันนะครับมาดูได้ทุกวันนะครับน้องแฝดที่ประเทศของช้างอยุธยา นะครับชายใหญ่ไปแล้ว นะดูหญิงเล็กแล้วกัน วันนี้หญิงเล็ก หญิงเล็กน่ารักเป็นกองนะฮะ อ่าดูหญิงเล็กดูหญิงเล็ก ความน่ารักของหญิงเล็กนะครับนะ นะดูความน่ารักของหญิงเล็กก็แล้วกัน คุณเห็นความน่ารักมากนะ หญิงเล็กแห่งทุ่งมะขามหย่อมนะหญิงเล็กแห่งวันนี้ของช้างอยุธยา นะครับ อ่ากินน้ำแล้วน้ำไม่หญิงเล็กเลยคุณหมอน้ำมาแล้วชายใหญ่มาอีกแล้ว <laughs> เขามาหาหญิงเล็กชายใหญ่ต้องเข้ามาตลอดอ่ะ <laughs> ชายใหญ่ที่ตัวตึงจริงๆนะครับตัวตึงตัวตึงนะครับ ตัวตึง